น้ำตาที่ไหลน้ำพี่น้อง ดีใจ ขอบคุณแม่หน่อยด้วย
คิดดีทำดีสิ่งดีๆก็สิตามมา คือดังเฮาพูดไว้นะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับสุขสุขคนนะครับ สวัสดี เอฟ ซี คนมักหมอลำ เอฟ ซี คนเบิ่งหมอลำนะครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมไปถึง เอฟ ซี แล้วนี่เนาะพี่น้องเนาะขอบพระคุณทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมในคลิปนี้พี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งก่อนสิไปชมนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ ฝากช่องนะครับ คนมักหมอลำทั้งเพจ Facebook และ YouTube เนาะพี่น้องเนาะฝากกดใจกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้อง จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนำเสนอ องค์กรนำเสนอสิ่งดีๆให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่ง แบบนี้อีกต่อไปพี่น้องครับ เมื่อคืนนี้พี่น้องครับ อาจารย์มอดถึงกับหลั่งน้ำตาพี่น้อง เพราะอุ๋งอิ๋งไปเซอร์ไพรส์ครับ ผมขออนุญาตทางด้านช่องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพจจริงเพจเดียวนะครับ ขออนุญาตนำคลิปของเพิ่นมาจากบางส่วนเพื่อให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตไปยังแอดมินผู้หมอนอิงนะครับที่ดูแลอยู่เนาะพี่น้องเออแต่ก็สิไปเบิ่งนะครับผมขออนุญาตพูดถึงประเด็นนี้จักหน่อยเนาะพี่น้อง นี่แหละครับที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นเมื่อกี้ว่าคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็สิตามมาเนาะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็น อาจารย์มือมิกบ่ว่าสิเป็นอาจารย์นักดนตรี หรือผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ หลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะทั้งแดนเซอร์นะครับทั้งคอนวอย แม้กระทั่งคนขับรถนะครับของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างที่เราได้เห็นมาหลายๆคลิปนะครับ ว่าทุกคนนะครับ ที่อยู่ใกล้อุ๋งอิ๋งคิดดีทำดีกับอุ๋งอิ๋งสิได้สิ่งดีๆตอบแทนเสมอนะครับ ซึ่งที่ผ่านมา ก็ได้มาไล่กันทั่วหน้าพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึงนะครับ เป็นวันเกิดของอาจารย์มอดนะครับ มอดมือมิกนั่นเองหรืออุ๋งอิ๋งเพิ่นสิเรียกพ่อมอดเนาะพี่น้องเนาะเวลาเพิ่นขึ้น check sound พ่อมอดเสียงขึ้นแน่ พ่อมอดมอนิเตอร์ขึ้นแน่อยู่เป็นประจำเฮาสิได้ยินแบบนี้เนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมถือว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เขาเป็นครอบครัวนะครับ อืม การบริหารของเขาคือดีพี่น้องนะครับเฮาสิเห็นในรูปแบบครอบครัวบ่ว่าสิเป็นตั้งแต่คอนวอยขึ้นมานะครับคอนวอยแดนเซอร์ ทุกคนสมัครสมานสามัคคีนะพี่น้องนะ อืม ในในสิ่งที่ผมเห็นเนาะพี่น้อง รวมถึงนะครับ คนที่อยู่เบื้องหน้าสุดก็คืออาจารย์มือมิก นะครับ คนดูแลระบบไฟ นะครับ ระบบเสียงทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกองค์ประกอบทุกองค์คาพยพของเพิ่นนะครับ คือเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ มีหยังแบ่งปันให้กันนะครับ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึงที่อาจารย์มอดได้มาไล่นะครับ ถึง สองสาม มื้อที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้นะครับ แต่มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษคือ วันเกิดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมในนามแอดมินของ เพจคนมักหมอลำเนาะพี่น้องเนาะขออำนวยอวยพรอวยชัย ให้อาจารย์มอดนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่คู่กับการมิกเสียงให้ทุกๆคนให้อีหลาอุ๋งอิ๋งแบบนี้ตลอดไปนำเสนอผลงานแต่สิ่งดีๆ มาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งแบบนี้ตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะ อืมอ้าวผมบ่ว่าหยังหลายล่ะพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันครับว่าเป็นจังไดแน่พี่น้องนะครับ เบื้องหลังนะครับ การเซอร์ไพรส์ นะครับในครั้งนี้นะครับ ไปพี่น้องไปเบิ่งกันครับ
ไม่ล่ะคือบ่ดัง
ฮะ ดังว่ามวน ดังว่าดี
Happy birthday
Happy birthday
เอาอวยพรให้อามอนนี่แหละ
ขอให้ยังว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็อยู่น้ำว่องสาวหน่อยไปตลอดก็อยู่น้ำมีดายค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ อ่าเดี๋ยวรอบอสอวยพรก่อน
บอส บอสนนท์อวยพรหน่อยค่ะ มาเข้ามาอวยพรหน่อยค่ะ
เอาอีกอันนึงอยู่ไหน
เอา อยู่นี่ค่ะอยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่อ่า
ปล่อยเลยจ้ะ
อันนี้เป็นตัวแทนของนโจบอสโจครับผู้บ่ทิ้งบ่ป๋าลูกน้อง ทุกแผนกทุกระบบให้ความสำคัญกันเบิดนะครับ ก็ให้อาจารย์มอสสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแฮง มีเงินมีทองใส่ครับ สั่งการสั่งงานกับสาวน้อยเพชรแพงจังสี่ตลอดไปอันนี้จากบอสโจ ยมนินทร์นะครับ
อ่ากำลังใจหลานมอสจ้ะ
เอาอันนี้คือ จากพี่นนท์และพี่บี นะครับ
จากพี่นนท์และพี่บ
ก็ว่าไปีแล้วคือกันนั่นละอ่า
ครับ
ของหลานมีมานะ
อยู่สั่งการสั่งงาน
ของหลานมีบอ
ให้สาวน้อยเพชรแพงเขาเจริญเติบโตยิ่งๆขึ้นไป
ของอีหลามีแบ่งเศร้าอันพอเพิ่นฝากมาอันแหมแบ่งหนึงอันแหม
ต่อไป
เพลงเศร้าหนาวิธียังเว้นนะ
แบ่งสาวหน้าเวที อยู่ไหนล่ะแบ่งสาวหน้าเวที
ได้ล่ะ บอดีกว่า
ไป
เอ๊ะมันงอกมันงอก
มันออกแม่แพ้ลูกแบ่งสาวแบ่งเดียวได้เนี่ย
แบ่งเจ้าแบ่งเดียว
เป็นเศร้าเป็นเป็นเศร้าเว้นมันป่ะครับนี่
แมน
แม่นจ้ะ
น้ำตาที่ไหลน้ำพี่น้อง ดีใจ
เอ๊
ขอบคุณแม่หน่อยด้วย